บางทีเนี่ยเวลาเราทำอะไรเนี่ยเราต้องการจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเราต้องการฟันเฟืองตัวสุดท้ายจริงๆแล้วธุรกิจอะเราไม่ได้ต้องเราไม่ได้ต้องการความรวยหรอกเราต้องการ challenge เราอยากเปิดโลกใหม่ๆเราอยากเห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นความบังเอิญอะมันไม่มีอยู่จริงหรอกฮะ เราเข้าสัมมนาไปทำไมกันฮะเออเคยสงสัยกับตัวเองบ้างไหมว่าเฮ้ยทำไมคนเรามันต้อง training ตัวเองทำไมมันต้องเข้าสัมมนากันบ้างคือไม่ใช่อะไรนะผมอ่ะเพิ่งมีโอกาสได้เข้าสัมมนาไปสัมมนาหนึ่งเกี่ยวกับ TikTok จีนนี่แหละแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยไอการเข้าสัมมนาเนี่ยมันเป็นอะไรที่วิเศษมากเลยนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับคอร์สของตัวเองนะแต่เรากำลังพูดถึงว่าเวลาเราไปสิ่งแปลกๆสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นน่ะเราได้อะไรมาจากสัมมนาบ้างอันนี้ผมมาแชร์ส่วนตัวของผมนะอืม ห้าสิ่งที่เราได้จากการเข้าสัมมนานะสิ่งแรกสิ่งแรก สิ่งแรกเนี่ยเราจะเจอบางครั้งเฉพาะบางครั้งนะเราจะเจอ เอ ไอ ที่มองไม่เห็นเออคุณฟังดีๆนะธรรมดาคุณเคยเจอแต่ เอ ไอ ในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมอันเนี้ยเป็น เอ ไอ ที่มองไม่เห็นคือบางทีเนี่ยเวลาเราทำอะไรเนี่ยเราต้องการจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเราต้องการฟันเฟืองตัวสุดท้ายชีวิตเราบางครั้งนะโปรเจกต์ใหม่มันเหมือนจะปลดล็อกละอีกนิดเดียวก็ปลดล็อกละแต่มันติดอยู่นิดนึงไม่ปลดล็อกสักทีบางทีการไปนั่งฟังสัมมนาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ความรู้โดยตรงคือความรู้โดยตรงเนี่ยเราคาดหวังว่าเราต้องได้อยู่แล้วแต่อย่างสัมมนาครั้งล่าสุดเนี่ยผมไปเจอคนหนึ่งที่เขาเล่าอะไรบางอย่างให้ผมฟังเป็นคนนั่งข้างๆผมนี่แหละเออเล่าให้ผมฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาเล่าอ่ะมันคือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ผมต้องการจะรู้ คือของแบบนี้บางคนเรียกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญนะแต่สำหรับผมอะผมรู้สึกอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันคงมีอะไรบางอย่างดลจิตดลใจอ่ะให้เรามานั่งตรงนี้แล้วคนที่อยากบอกอะไรกับเราอ่ะมานั่งข้างๆเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็คิดแบบพิลึกพิเรนนะว่าเอ๊ะเทวดาคงอยากส่งคนมาบอกเราหรือเปล่าว่าเฮ้ยถ้าอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องทำประมาณนี้นะดังนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าความบังเอิญน่ะมันไม่มีอยู่จริงหรอกฮะ คุณลองจับสังเกตดูสิว่าจริงๆโลกใบนี้มันอาจจะอยากบอกอะไรคุณบางอย่างก็ได้นะเวลาคุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมันมีจิ๊กซอว์โผล่ขึ้นมาแล้วคุณก็จะงงๆว่าเฮ้ย <laughs> มาได้ยังไงวะมันดูเหมือนไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะมันดูเหมือนไม่ใช่เรื่องฟุกเลยนะอันนี้คือเรื่องดีนะฉะนั้นไอ้ความซวยอ่ะมันก็เหมือนกัน ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องนี้คุณก็ลองคิดดูง่ายๆว่าเวลาคุณซวยอ่ะคุณจะไม่ซวยทีละครั้งสังเกตไหมเวลาซวยอ่ะมันจะซวยเป็นซีรีส์เออซวยแบบมีภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคสี่ภาคห้าจนคุณมองขึ้นฟ้าแล้วคุณถามฟ้าว่าพอได้หรือยัง ทำไมมันซวยเป็นซีรีส์อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเวลาเราจะดวงดีอ่ะ หนึ่งอย่างก็ต้องมีสติ สองอย่างก็ต้องมีปัญญา สามก็คือเราพร้อมรับเนอะ เวลามีอะไรดีๆเข้ามาเราจะได้รู้สึกดี อ้าว เริ่มไม่เกี่ยวกับสัมมนาละ อันนี้เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองอ่ะ เวลาเราไปสัมมนาแต่ละครั้งเนี่ย เราได้รายละเอียดเยอะนะ ได้อะไรมาเยอะมาก นอกจากวิทยากรหรือเราเรียกว่าอาจารย์ที่ขึ้นไปพูดอยู่บนเวทีเนี่ย ไอเนี่ยเป็นความรู้โดยตรงต้องได้อยู่แล้ว สอง เราได้เพื่อนร่วมทางนะ เราได้คนที่แบบเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย มาแชร์ลิงความรู้กัน มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้เยอะนะ เพื่อนร่วมทางนี้ได้เยอะจริงๆ อย่างน้อยเราก็มีไลน์คุยกัน เราจะได้ไม่เบื่อ เรามนุษย์เป็นสัตว์สังคม มันเดินคนเดียวยาก ใช่ไหม สาม เราได้สายลมแห่งอัจฉริยะ สายลมแห่งอัจฉริยะคืออย่างนี้ฮะ ถ้าเรานั่งอยู่กับบ้านเฉยๆอะ บางทีมันคิดงานไม่ออก คือคนเราอะมันมีสมองซีกซ้ายและซีกขวา ไอ้ซีกซ้ายมันคืออัลกอริทึม มันคือเหตุและผล ซึ่งเราเรียนมาตั้งแต่เด็ก เรารู้อยู่แล้วว่าองค์ความรู้เรามีแค่ไหน เราเรียกว่า ไอ คิว นะ ส่วนสมองซีกขวาเนี่ย เราเรียกความคิดสร้างสรรค์ ไอ้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ย มันไม่สามารถนั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมๆได้ไม่ได้ ความคิดสร้างสรรค์จะเกิดขึ้นต่อเมื่อ สายตาคุณน่ะ มันเห็นอะไรที่มันขยับตลอดเวลา เมื่อมันเห็นปุ๊บอะ มันมองตามมองตามมองตาม และอยู่ดีคุณก็จะปิ๊ง ผมเรียกว่าสายลมแห่งอัจฉริยะ แต่ความคิดสร้างสรรค์เนี่ย มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ด้วยเวลาแบบนาทีเดียวสองนาที แบบไปเดินห้างแล้วคิดได้ น้อยมากนะ แต่ถ้าไปแบบงานสัมมนาอย่างเงี้ย มันมีเวลานั่งอยู่กับตัวเองอะ สัมมนาครั้งหนึ่งมันก็แบบสองวันอะไรอย่างงี้เนาะ มันมีเวลาอยู่กับตัวเองสองวันสามวันอย่างเงี้ย อยู่ดีๆมันก็ปึ๊บ คือมันไม่กดดันไง มันก็จะเกิดครีเอทีฟขึ้นมา ซึ่งตรงเนี้ยผมเจอประจำนะ น่าสนใจ ข้อที่สามฮะ คือถ้าคุณทำงานกับความจำเจอะ เออ คุณติด comfort zone เดิมๆ เก้าอี้ตัวเดิม โทรทัศน์ตัวเดิม จอคอมพิวเตอร์ตัวเดิม นั่งกินข้าวเหมือนเดิมอะ มันก็เหมือนกับคุณนั่งดูนั่งดูโดเรมอน เด็กๆเคยไหม นั่งดูโดเรมอนด้วยม้วนเทปอะ ห้าสิบรอบ คุณจำได้หมดเลยว่าต่อไปมันต้องเกิดอะไรขึ้นบ้าง คือมนุษย์อะ ถ้ามันอยู่กับที่อะ โอกาสที่มันจะคิดสิ่งใหม่ๆได้อะ มัน มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ เราเคยได้ยินใช่ป่ะ ชีวิตคือการเดินทาง เออ คล้ายๆกัน คอนเซปต์เดียวกัน ข้อที่สี่ การสร้างไฟในตัวเองเนี่ย มันต้องเจอสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ถ้าเกิดบางทีนะ เราอยู่บ้านเราอึดอัดมากนะ พอเราออกไปข้างนอกเราเห็นไอเดียคนนู้นคนนั้นคนนี้ เราเริ่มมีไฟอ่ะ พอเรากลับมาเราก็รู้สึกแบบเป็นหนุ่มอีกครั้งอ่ะ มีพลังอีกครั้งอ่ะ แล้วเราก็ทำมันได้ดีไง ข้อสุดท้าย ข้อที่ห้า ถ้าเกิดเราโชคดี เราไปแล้วเรา เราจบขบวนการความคิดเลยนะ ในคลาส แล้วกลับมาเรามีโปรเจกต์ใหม่นะ คุณจะรู้เลยว่าชีวิตคนน่ะ จริงๆแล้วธุรกิจอ่ะ เราไม่ได้ต้อง เราไม่ได้ต้องการความรวยหรอก เราต้องการ challenge เราต้องการความท้าทายให้กับตัวเอง เมื่อเราเกิดความท้าทายเราเกิดไฟ เออ เมื่อเกิดไฟเราก็อยากพิสูจน์ตัวเองเนาะว่าเฮ้ยเราทำได้นะเว้ย เออ วรเศรษฐ์ยังมีน้ำยาอยู่นะเว้ย ยังทำได้ เออ แค่นั้นเอง ฉะนั้นชีวิตคนน่ะ เนี่ยเป็นข้อสรุปเลยว่าเราเข้าสัมมนาทำไม เพราะว่า เราอยากเปิดโลกใหม่ๆ เราอยากเห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็น เราอยากจะเจอเซอร์ไพรส์ใช่ไหม อยู่ดีมีคนมาบอกเราบางประโยคที่เป็นฟันฟันเฟืองสำคัญ ให้ชีวิตเราปลดล็อกได้ นี่แหละฮะ คือความหวังของการเข้าสัมมนา ดังนั้นเวลาเข้าสัมมนาอย่าไปเครียดเกินนะ สบายๆ เปิดรับเหมือนไปเที่ยวต่างประเทศ <laughs> แล้วก็เรียนรู้ให้เต็มที่ เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราต้องได้ของดีๆกลับมาแน่นอน แล้วคุณจะได้ทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการ มา อวยพรให้คุณโชคดีครับ วันนี้ผมอาจารย์ตรีไปก่อนแล้วนะฮะ เจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ อาจารย์คะ ไม่มีพื้นฐานไม่มีสินค้าเรียนคอร์สที่ thebiz ได้ไหมครับ คืออย่างนี้ครับ อธิบายง่ายๆนะ หลายคนชอบถามคำถามนี้ คือเราเนี่ยโฟกัสเรื่องการสอนมือใหม่อยู่แล้ว ตัวผมเองเนี่ยผมชอบสอนมือใหม่เป็นที่สุด เราจะเริ่มตั้งแต่หาสินค้านะฮะ เขียนคอนเทนต์ ยิงโฆษณา สอนออกแบบแบนเนอร์ เรียกได้ว่าครบถ้วนหลักสูตร แถมยังมีการ test market ซึ่งเป็นการทดสอบตลาดที่จำเป็นที่สุดในการเรียนอีคอมเมิร์ซ ดังนั้นเนี่ยคำว่ามือใหม่เนี่ยจริงๆแล้วไม่มีหรอก แต่แค่คุณไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรจึงถูกต้อง ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้วิธีการหาสินค้าที่ถูกต้อง รู้วิธีการใช้ Keyword Planner รวมถึงยิงโฆษณาเป็นครบถ้วนเนี่ยแล้วมาเปิดคอมลุยกันต่อหน้าเลย สาม วัน มีพี่เลี้ยงประกบ ผมเชื่อว่าคุณต้องทำได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าพร้อมก็ทักไลน์ at thebiz แล้วลองสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ